ครับขณะนี้พูดได้เลยครับขณะนี้ทางมูลนิธิปากน้ำโพประชานุเคราะห์ก็ได้นำสิ่งของมามอบให้กับ โรงพยาบาลสนาม ที่บริเวณสนาม 4,000 ที่นั่งของจังหวัดนครสวรรค์นะครับเรามาชมบรรยากาศกันเลยนะครับ พูดได้เลยครับ
ครับ ก็ทางมูลนิธิปากโพประชานุเคราะห์นะครับร่วมกับบริษัทล้อคุณผลไลฟ์มิลผู้แทนจำหน่ายข้าวสารตาบัวชมพูนะครับแล้วก็ ชมรมวิ่ง630นะครับวันนี้ก็มาร่วมกันเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมแพทย์และพยาบาลนะครับทั้งโรงพยาบาลสนามและก็เอาจากอาหารจากภัตตาคารเล่งหงนะครับซึ่งเป็นอาหารที่สุดอร่อยนะครับให้กับเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดโควิดนี่นะครับเป็นทีมแพทย์และพยาบาลนะครับจากภัตตาคารเล่งหงนะครับจำนวนทั้งหมด300กล่องนะครับพร้อมกับเครื่องดื่มนะครับในส่วนของบริษัทล้อบุญผลไลฟ์มิลนะครับก็ได้มอบอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการแพทย์ได้ทราบว่าวันหนึ่งมีเป็นจำนวนเป็นเรือนร้อยนะครับเราก็ได้ให้การสนับสนุนเป็นวาระและโอกาสที่ดีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านปรีชานะครับ ครับท่านก็กราบขอบพระคุณท่านรองอย่างมากเลยครับที่ให้เกียรติกับทางมูลนิธินะครับให้เกียรติกับสถานที่นะครับซึ่งผมเชื่อว่าการที่คุณ